สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐลินี บุญนิยม อสองทับสองโรงเรียน minprasatwitayaschool ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านที่แสนอบอุ่น มีหนูน้อยหน้าตาน่ารัก ชื่อว่าหนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่งแม่แม่ให้เอาตะกร้าผลไม้ไปให้คุณยาย ลูกจ๋าวันนี้เอาตะกร้าผลไม้กับขนมปังไปให้คุณยายได้ไหมจ๊ะ ได้เลยได้เลยค่ะแม่ แต่ว่าแม่มีสิ่งหนึ่งที่ลูกต้องระวังก็คือห้ามห้ามออกนอกเส้นทาง แล้วก็ห้ามไว้ใจคนแปลกหน้านะจ๊ะ ได้เลยค่ะ หนูน้อยหมวกแดงก็ออกเดินทางทางเดินไปร้องเพลงไปอย่างสบายใจ ลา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  ไม่นานนัก หมาป่าก็กระโดดเข้ามา ข้าคือหมาป่าหนูน้อยหมวกแดงตกใจทำตะกร้าร่วง เจ้าหมาป่าบอกว่า เจ้าไม่ต้องกลัวฉันหรอก ข้าคือหมาป่าใจดีแล้ว แล้วเจ้าจะไปไหนเหรอจ๊ะ หนูจะไปหาคุณยายที่กระท่อมท้ายป่าค่ะ หมาป่าเก็บตะกร้าให้หนูน้อยหมวกแดง ขอบคุณค่ะ งั้นข้าเดินทางไปบอก ไปก่อนนะ จะได้ไปบอกคุณยายว่าหนูน้อยหมวกแดงกำลังมา ได้เลยค่ะ หมาป่าออกเดินทาง และหนูน้อยหมวกแดงก็ออกเดินทางเช่นกัน ระหว่างทางหนูน้อยหมวกแดงก็ถึงบ้านคุณยาย ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมคะ นั่นใครเหรอจ๊ะ หนูเองค่ะ หนูน้อยหมวกแดง เข้ามาได้เลยจ้า ประตูไม่ได้หรอก เอียด ทำไมห้องของคุณยายถึงมืดจังเลยอะคะ กูยายไม่สบายก็เลยไม่ได้ลุกไปเปิดไฟ เข้ามาใกล้ๆยายสิจ๊ะ ทำไม ตาของคุณยายถึงใหญ่จังเลยอะคะก็จะเอาไว้มองเห็นหนูง่ายๆไง และทำไม และทำไม จมูกของคุณยายถึงใหญ่จังเลยอะคะ ก็จะเอาไว้หอมหนูง่ายๆไง และทำไม มือของคุณยายถึงใหญ่จังเลยอะคะ ก็จะเอาไว้กอดหนูง่ายๆไง และทำไมเท้าของคุณยายถึงใหญ่จังเลยอะคะ ก็จะเอาไว้วิ่งเล่นจับหนูง่ายๆไง และทำไมปากของคุณยายถึงใหญ่จังเลยอะคะ ก็จะเอาไว้กินหนูง่ายๆไง อาช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามา นาย นายพรานที่อยู่ข้างนอกก็มาเข็น ไหนหมาป่าอยู่ไหนปะ นายพรานยิงปืนเสียงดัง ปัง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  สิ้นเสียงปืนคุณยายก็ออกมาจากตู้เสื้อผ้า เป็นอะไรไหมจ๊ะหลานรัก ไม่เป็นอะไรค่ะคุณยาย และ ไม่นานนัก นายพรานก็จัดการหมาป่าได้ ทั้งสามคนออกเดินทางไปที่บ้านหนูน้อยหมวกแดง คุณแม่ได้ทำอาหารเพื่อเลี้ยงตอบแทนนายพรานที่ช่วยเหลือชีวิตหนูน้อยหมวกแดงเอาไว้ และหมู่บ้านที่แสนอบอุ่น ก็อยู่กันมีความสุขตลอดไป สอนให้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าห้ามไว้ใจคนแปลกหน้า แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยานินดวงเดือนค่ะ อยู่อนุบาลสองทับหนึ่งค่ะ อยู่โรงเรียนมิตรประสาทวิทยาค่ะ วันนี้ หนูจะมาเล่านิทานเรื่องหมากับเงาค่ะ มีหมาตัวหนึ่งคาบเนื้อไปที่สะพาน และจังหวะที่มันข้ามสะพานและมองลงไปในน้ำ มันเห็นหมาอีกตัวหนึ่งคาบเนื้อที่ใหญ่กว่าเนื้อตัวเองที่คาบไว้ หมาตัวนั้นจึงอิจฉาที่คิดจะแย่งเนื้อมาจากหมาตัวนั้น ขณะที่มันอ้าปาก เนื้อก็หล่นลงไปในน้ำทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภจะทำให้สูญเสียทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายน้ำครับ อยู่อนุบาลสองทับหนึ่งครับ อยู่โรงเรียนมีประสาทวิทยาครับ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง มดกับตั๊กแตนครับ เช้าวันหนึ่งฤดูร้อน มีมดตัวหนึ่ง และสัตว์ต่างๆกำลังช่วยขนอาหารอยู่ ตั๊กแตนจอมขี้เกียจเอาแต่นอนร้องเพลง ตั๊กแตนไปเห็นฝูงมดที่กำลังขนอาหารอยู่ ก็เลยชวนไปร้องเพลงด้วยกันด้วย แต่มดบอกว่าไม่ได้หรอก เพราะฉันต้องขนอาหารไปกินในฤดูหนาว ตั๊กแตนจงไม่สนใจอะไรก็เลยนอนร้องเพลงต่อ ไกลไม่ถึงฤดูหนาวแล้ว มดและสัตว์อื่นๆมีอาหารกันกิน ส่วนตั๊กแตนไม่มีอาหารกิน หิวทรมาน ตั๊กแตนไปขออาหารจากมด มดก็เลยสงสารก็เลยแบ่งอาหารให้ นิทานนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ขี้เกียจจะลำบากในภายหน้า ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจานิสตา รัตนภักดีอยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งโรงเรียนมินประสาทวิทยาค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายกับเต่า อาศัยอยู่ด้วยกัน เต่าบอกกระต่ายว่ามาแข่งวิ่งกับฉันไหม กระต่ายบอกเต่าว่าเอาสิ ฉันวิ่งเร็วกว่าเธออยู่แล้ว และพอตอนเล่นเจ้าเต่าก็เดินต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม ส่วนเจ้ากระต่ายวิ่งเร็วมาก เจ้ากระต่ายเจอแครอทเจ้ากระต่ายเลยหยิบมากินงำงำงำอย่างอร่อยอร่อย เจ้ากระต่ายนอนพักใต้ต้นไม้ขอบฟี่ขอบฟี่ แล้วพอเจ้าเต่าเดินมาเห็น เจ้าเต่าก็เดินต่อไป ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม แล้วพอเจ้าเต่าถึงเส้นชัย เพื่อนๆก็รักเจ้าเต่ามาก เจ้ากระต่ายรีบตื่นขึ้นมา รีบวิ่งไปดูเจ้าเต่า แต่มันก็ไม่ทันแล้ว เจ้ากระต่ายเลยเสียใจเลย <laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้เกี่ยวกับความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนาธินานามสกุลหลีสิน อยู่อนุบาลสามทับหนึ่ง อยู่โรงเรียน minprasatwitayaschool ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องเจ้าผีเสื้อค่ะ ขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งแผ่กลางใจป่า ต้นไม้ต้นนี้ก็มีกิ่งไม้อยู่กิ่งหนึ่ง ที่กิ่งไม้นี้ก็มีใบไม้อยู่ใบหนึ่งที่ปลายใบไม้นั้นมีไข่ฟองกลมๆเล็กๆอยู่ใต้ใบไม้ ไข่ฟองกลมๆเล็กๆฟองนี้รอวันที่อากาศสดชื่นแจ่มใส ไข่ฟองกลมๆเล็กๆฟองนี้ก็จะแตกดังเพาะกลายเป็นเจ้าหนอนน้อย กระดึบ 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 โอ้ย เจอใบไม้อ่อนๆ ขอกินหน่อยนะ แล้วหนอนน้อยก็กิน กิน กินใบไม้อ่อนใบนั้นจนหมด แต่เจ้าหนอนน้อยยังไม่อิ่มเลย เจ้าหนอนน้อยก็เลยกระดึบต่อไป กระดึบ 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 โอ้ย เจอใบไม้อ่อนๆ ขอกินหน่อยนะ แล้วหนอนน้อยก็กินกินกินใบไม้อ่อนใบนั้นจนหมด แต่เจ้าหนอนน้อยยังไม่อิ่มเลย แต่ เจ้าหนอนน้อยก็เลยกระดึบต่อไป กระดึบ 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 โอ้ย เจอใบไม้อ่อนๆ ขอกินหน่อยนะจ๊ะ แล้วหนอนน้อยก็กินกินกินใบไม้อ่อนใบนั้นจนหมด ลมก็เริ่มพัดแรงขึ้น แรงขึ้น มองไปทางซ้าย มองไปทางขวา เจ้าหนอนน้อยหนาวแต่เจ้าหนอนน้อยไม่มีผ้าห่มเลย เรามาเสกผ้าห่มให้หนอนน้อยกันเถอะ โอมาลึกตึกเกย โอมเพียง แล้วเจ้าหนอนน้อยก็นอนห่มผ้าห่มจนมิดตัว เหลือแต่หัวโผล่มากระดุกกระดิกกระดุกกระดิก แล้วเจ้าหนอนน้อยก็หลับไปนานแสนนาน ขอฟิว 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 เมื่อหนอนน้อยรู้สึกตัวขึ้นมาอีกที หนอนน้อยก็เลยตะโกนออกไปดังๆว่า โอ้ยมันอึดอัด อึดอัด โอ้ยมันอึดอัด อึดอัด อึดอัดจังเลย นั้นเรามาดึงผ้าห่มออกให้หนอนน้อยกันเถอะ โอมาลึกกึกกึ๋ย โอมเพียง แล้วเจ้าหนอนน้อยก็กลายเป็นผีเสื้อแสนสวย บินไปกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้อย่างสุขใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของผีเสื้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาชิรวิทย์ศรีสวัสดิ์ อยู่อนุบาลสามทับหนึ่งอยู่โรงเรียนminprasatwitayaschoolครับ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องดาวลูกไก่ขอเชิญรับฟังได้แล้วครับ วันหนึ่งมีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมชายป่าเชิงเขา อยู่กันไปตามประสา อยู่กันไปตามประสาสองคุณยายตาไม่มีลูกเต้าเลี้ยงแม่ไก่อูหนึ่งตัว ลูกเจี๊ยบเจ็ดตัวคอเคลีย คอเคียทุกเช้าทุกวันแม่ไก่จะพาลูกเจี๊ยบไปหาคุ้ยเขี่ยกินข้าว เวลามีเหยี่ยวมาฉกแม่ไก่จะกกพาลูกเข้าเล้า วันหนึ่งมีพระธุดงค์ปรากฏกายตรงอยู่บนเชิงเขา จะเอาอะไรถวายตามองหน้ายายเอาไงกันเล่า สักครู่ตาก็บอกยายจับแม่ไก่ไปแกงถวาย แม่ไก่ก็ไปได้ยินน้ำตาแม่รินวิ่งโลกกลับเล้า ลูบหัวบอกลูกเบาๆแม่ต้องทดแทนบุญคุณตายายพรุ่งนี้ต้องตายเป็นแกงแต่เช้าตัวใหญ่อย่าขุ่นเจือข้องเจ้าจงรักน้องเหมือนแม่รักเจ้า แม่น้ำตาไหลสอนลูกแม่ไซลูกซกทุกตัวสั่นเทา ตอนเช้าตาจับแม่ไก่เอาไปให้ยายแกงเผ็ดหุงข้าว แม่จ๋าหนูจะหาแม่ชะเง้อชะแงะแม่อยู่ไหนเล่าทั้งเจ็ดเหมือนถูกเด็ดใจโดดเข้ากองไฟกลายเป็นผงเถ้า ด้วยอานิสงส์ความดีลูกไก่ทั้งเจ็ดไปเกิดเป็นดาว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้เกี่ยวกับความรักความกตัญญูที่แม่และลูกมีต่อกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชม